สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเครื่องบดเนื้อครับผม เบอร์ยี่สิบสองครับผม ลูกค้าเอาไปบดเนื้อ แล้วก็เอาไปยัดไส้กรอกด้วยนะครับผม อ่าครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูนะครับผม ว่าจะเป็นยังไง นี่ครับเป็นไง ครับผม ตัวนั้นบ่เป็นหยังครับ ครับผม ครับผม ดูนะ มอเตอร์
เออแห้งครับ
นี่นะครับ อ่า อ่า จิวแต่แจวครับว่ามอเตอร์เรา ครับผม นี่ครับผม อ่า โอเคครับผม อ้าว โอเคครับ มันขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อ่า ผมร้านไพบูลย์อิเล็คโทรนิคส์นะครับ เอ่อเราจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ การทำอาหาร และก็ อุปกรณ์ทำขนม หลากหลายมากมายหลายชนิดครับ อาทิเช่น เตาเครปญี่ปุ่น ขนมครกญี่ปุ่น แล้วก็วัฟเฟิล และขนม อื่น อีก หลากหลายมากมาย ครับ แล้วก็ขนมกล่องไม้ขีดใช้แก๊ส ขนมไข่มะเฟืองก็ใช้แก๊สครับ มีมากมายหลากหลายหลายอย่าง ทองม้วนใช้ไฟฟ้า แล้วเป็นพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ ทำอาหาร ก็เป็นเครื่องหักหนังสำหรับทำแหนมครับ มีหลายขนาดนะครับเส้นเล็ก เส้นกลางเส้นใหญ่ เครื่องคั้น น้ำอ้อยครับ หลายอย่างมากมายเป็นอุปกรณ์สำหรับ ไปประกอบอาชีพ ก็ได้นะครับทำกินเองก็ดี เตาปิ้งย่างแบบไร้ควัน ของเราก็มีจำหน่ายนะครับ มีทั้งเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ เครื่องบดเนื้อ เครื่องบดเนื้อเครื่อง ทำน้ำเต้าหู้ เป็นแบบ สลัด กากนะครับอันนี้นี่สลัดในตัวเลยครับ สะดวกสบายครับ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็เครื่องทำเมี่ยงคำ ก็มีเครื่องขูดมะพร้าวเครื่องตีไข่ เครื่องคั้นกะทิครับ สำหรับใช้ในครัวเรือนนะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง ใส่น้ำแข็งเก็บหิมะ ก็มี เครื่องบดปลาหมึก อันเล็กอันใหญ่ และเครื่อง ทำขนมวัฟเฟิล หลากหลายยี่ห้อนะครับ เครื่องตีไข่เครื่องเตาอบไฟฟ้า เครื่องทำสายไหมของเราก็มีจำหน่ายนะครับ หาก ท่านได้ดูได้ชมคลิปนี้ สนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ เครื่องบดเนื้อนี่ ก็มีหลากหลายเหมือนกันนะครับ เครื่องหั่นเนื้อ เครื่องหั่นเนื้อให้ หลายขนาดก็ แล้วก็เป็นเครื่องทำ น้ำแข็งเกล็ดหิมะนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่เขาก็ทำเป็นอาชีพครับ ขายดิบขายดีกันยกใจคนขายครับ เออเครื่องนวดแป้งโม่แป้งอะไรเราก็มี แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเครื่องทำไอศครีมอย่างนี้ก็มีนะครับ เครื่องทำไอศครีม อันนี้ก็ทำเป็นอาชีพครับ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีครับ ส่วนใหญ่เขาก็ไปทำขายกัน เออ ทำขาย มันมีทั้งไอ้ ถังเก็บเป็นสแตนเลสนะครับแต่เป็นแบบ พลาสติกนี่ก็มีนะครับนี่ก็เป็นรุ่นใหม่
อ่ะ
มีหลายขนาดนะครับหลากหลาย
โอเคโอเค
ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ทำกินก็ได้ทำขายก็ ร่ำรวยนะครับ
อ่ะโอเค